สนับสนุนโดยซีมาครีม นมข้นหวานตาพาเลต
โอ้โอ้เย่เย่
อืม
ลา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 อา
ไม่จริงก็อีกต้องทำอย่างนี้วะ
อุ๊ยตายแล้วน้องแน็กกี้ ไปทำอะไรมาเนี่ยหน้าหงิกหน้างอมาเชียว
กูโมโหอะดิพี่
ฮะใครหนอช่างทำให้น้องแน็กกี้เนี่ยโมโหได้ถึงขนาดนี้อะคะ
แฟนผมเลย จูจี้ขี้บน ขัดใจเป็นไม่ได้บ่นด่าผมได้ทั้งวี่ทั้งวัน
นิสัยผู้หญิงเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า หันมาคบกันเธอดีไหมคะ
ไม่เอาอะผมกลัวอืมแล้วนี่ยังโมโหยังติดอยู่ในหัวอยู่เลย มันยังจี๊ดอยู่ในหัวผมอยู่เลยเนี่ย
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ เรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้เจ๊ทองฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็เมื่อกี้นี้ ผมกับแฟนผมนั่งแท็กซี่กลับจากตลาด
อืม
แท็กซี่ขัดใจนิดเดียวพาอ้อม พี่เชื่อไหม มันยืนด่าแท็กซี่สี่ห้าชั่วโมง
ตายแล้วด่าแท็กซี่สี่ห้าชั่วโมงนี่แท็กซี่ไม่ตบหน้าแฟนนักกี้เหรอคะเนี่ย
ตบบ้าอะไร คนขับรถมันไม่อยู่
แหมคนบ้าอะไร ด่าแม้กระทั่งรถ บัดแล้วบัดแล้ว